โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Assetto Corsa ผม <laughs> ก่อนอื่นก่อนจะเล่นเกมผมต้องขอบคุณทุกการติดตามครับผมที่ทำให้ผมมาถึง 1,000 sub นะ 1,000 sub มันก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะต้องขอบคุณจริงๆครับผมแล้ว ตอนนี้เนี่ยน่าจะมีคลิปดีๆโผล่ขึ้นมาอีกนะครับผม <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปดีๆครับผม ช่วงนี้ก็ลงคลิปไปเรื่อยเปื่อยครับผมก็ฝากดูกันด้วยเนาะ โอเค ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Civic 3 ดอนั่นเองครับผมเป็นรถแดงนะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าจะใช้Streamlabs อัดแบบเปิด2กล้องดีกว่าให้มันเห็น ไอ้ตรงแป้นเหยียบด้วยเนาะ ตอนนี้เบิร์นยางก่อน ยางยังติดอยู่เราต้องเอายางมาลงน้ำครับผมนี่ <laughs> ให้มันลื่น เอ้ย อาจจะชนแล้วเนี่ย <laughs> ลื่นจนไม่เกาะเลยเมื่อกี้ เบรกหลังโคตรดี อยู่โคตรดีเลย เราจะมาดูกันว่าคันนี้วิ่งได้กี่วิเนาะ คันนี้ผมยังไม่ได้จูนอะไรเลยนะ Civic Turbo นะผม เบรกก่อน ไม่รู้ว่ามันได้ยินไมค์เสียงไมค์หรือเปล่า โอ้โห5 วิ <laughs> อันนี้น่าจะเป็น 400 เมตรนะครับผมอันนี้ สนามนี้เนี่ยเป็น 400 เมตร ไม่ใช่1/4 ไมล์เนาะ แต่โคตรแรงอ่ะสับเกียร์2ฟรีด้วย ดูดิ <laughs> ต้องอยู่ในรถดีกว่าครับผม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงนี่แหละ ผมชอบอัดตอนเที่ยงนะเพราะว่าสีมัน บรรยากาศมันดีครับผมตอนเที่ยง ที่5 วิ ไปดูการ setting มันดีกว่าว่ามันปรับแต่งอะไรได้บ้าง ปรับได้ลมยางแล้วลมยางมัน เอาสัก 17 <laughs> เพิ่มให้มันแข็งขึ้นให้มันแข็งขึ้น เหมือนมันอ่อนไปเมื่อกี้ เฮ้ยเอาให้มันแบบนี่ลองดูสัก13ให้มัน <laughs> แล้วๆหน่อย ข้างหลังสัก20แปลกอะถ้าเอาเมาส์คลิกตรงนี้มันต้องขึ้นในคำอธิบายแต่มันไม่ขึ้นแสดงว่าเราต้องเข้าไปคุย เนาะว่าแต่ก่อนมันขึ้นนะของผม ที่เข้าเล่นผ่านตัวเกมอันนี้มันเข้าเล่นผ่านตัวคอนเทนต์ มีเข็มวัดรอบเทอร์โบด้วย ต้องดึงเบรกหลังไว้ <laughs> ไม่งั้นแม่งรถไหล โอ้โห พอมันแตะน้ำนี่คือรถมันส่ายออกเลยอ่ะมันลื่นอ่ะ ไปด้วย ในพอดีเส้นพอดี เรามาดูรอบนี้กัน นี่ เวลาลดลงมาผมเป็น5 วิ.07 5.7 วิ 5 วิ กับ 6 วิ แรงเหมือนกันนะเนี่ยเราจะลองเอาไปแข่ง Supra ดูนะ โอเค ผมว่าเราเอาไปแข่งเอาไปลองแข่งกับ Supra ดูนะ นี่ เดี๋ยวไปเลือกสนามก่อนอันนี้1/4เอาเป็นสนาม drag ที่มันมากับไอ้นี่เลยเนาะ ที่มากับตัวเกมนะ เพราะว่า AI จะได้แบบ AI จะได้แข่งกับเราได้ สนาม drag เอาเป็น 400 เมตรแล้วกันเนาะ400 เมตร <laughs> จะสู้เขาได้ป่ะ drag เอากี่รอบดีวะอันนี้จัดเต็มเลย เอาสัก5 รอบ 5 รอบแล้วกันเนาะ Supra นี่เอาไปกิน Supra แล้วกู <laughs> ไม่รู้ว่าจะอันไหนจะได้กินกันแน่ เพราะคันนี้มัน700ม้าผมซีวิคคันนี้เราต้องหาอันที่มันสูสีกัน Supra ที่เป็น700ม้า ไหนวะ นี่คันนี้ก็ใช่นะครับผม อันนี้มึงรถ drift หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ต้องเอารถ drag ครับผมเอารถ drag มา เอารถ drag มาจับกันดีกว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสู้กันได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเราหรือเขาที่จะสู้กันไม่ได้นี่รถเราจะเอา Supra 700ม้ามาเลยนะครับผม นะ จัดไป แน่ Civic EG 6 อันนี้752ม้าเนาะ5เกียร์ Supra เมื่อกี้ก็700กว่าม้าครับผม น่าจะสูสีกันอยู่ วิ่ง400เมตรเอง <laughs> เย้ย จะได้ไหมเนี่ย400เมตร โอ้ย Supra สีเขียวเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวพามาดูรถ อาจจะยากๆหน่อยเพราะผมไม่ได้ใช้จอ ดูดิ Supra สีเขียวโอ้คนขับยังงงเลย รถเงามากครับผมบอกเลย ถ้าอยากได้ภาพแบบนี้ก็ลง shader เอาเนาะ mod effect เอ้ย mod ภาพ shader แม่งดึงเบรกมือไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งรถไหล เราต้องรอสัญญาณไฟถึงสีเขียวนะ ไอ้ Supra เฮ้ย วิ่ง400เมตรเหรอวะ แล้วแสดงว่าอันเมื่อกี้มันวิ่ง200เมตรอะดิ อันเมื่อกี้วิ่ง200เมตร Supra มันไม่เข้าเกียร์ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไม AI มัน ให้เข้าได้แค่เกียร์หนึ่งอะเมื่อกี้มันวิ่งมาเกียร์หนึ่งเลยผมรู้เลยว่ามันวิ่งเกียร์หนึ่งเพราะมันตามเราไม่ทันอะ เฮ้ยไม่เกียร์หนึ่งได้ <laughs> มันลากรอบอยู่ไม่ใช่เกียร์หนึ่งผมว่าแล้วแต่รถเรามันออกตัวไปเร็วอะมันขับเคลื่อนล้อหน้า มันเลยออกตัวเร็วกว่า3 รอบ เอ๊ะ <laughs> มันมัวแต่ลากรอบอยู่ไง โอ้โห <laughs> ดูแม่งเราชนะเฉยครับผม เพราะว่าไอ้ Supra เนี่ยมันออกตัวช้า <laughs> มันเหยียบนิดเดียวเองอะ เราก็ test รอบนี้ test กัน วันนี้ขับเล่นๆ เราจะเหยียบเบาๆนะรอบนี้ เพราะยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยกูออกตัวฟาว <laughs> โอ้ นี่ไม่มีอะไรที่มันสูสีกัน เราต้องไปเอารถ drag เหมือนกัน แต่อันนี้ก็ไม่ใช่รถ drag มันเป็นรถ street เนาะ ยางมันเลยฟรี ดูดิ แต่ไม่แรงจริงว่ะซีวิคคันนี้โคตรแรง โอเค น่าจะไม่มีอะไรให้เล่นแล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยสูสีกันเนาะ ผมรู้แล้ว ผมจะไปเอากับ Lamborghini นี่ ลองเอาไปลองแข่งกับ Lamborghini ดูครับผม Supra 700 ม้าผ่านไปก่อน พอรู้สึกว่า สู้กันมาได้ เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย 900 ม้าทำไมในนี้มันขึ้น 1,400 วะ โอ้ใช่ไหมเนี่ย นี่ต้องเอา Supra กับ Supra คันนี้ เฮ้ยเฮียคันนี้ 2,000 นี่มาลองดู มาลองเอาแบบ Supra คันนี้ดูครับ คันนี้เป็น Supra แบบ drag เทอร์โบ เป็น 680 ม้า เรามาดูว่าเราจะสู้มันได้ไหม ขอเล่น เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรน่ะ อะไรครับ อะไรครับเนี่ย อ๋อ มันจะเป็นบั๊กครับผม แสดงว่าคันนี้ไม่ได้ครับผมโห เสียดายเลย <laughs> ไปสู้รถแดกกัน ไม่ได้ครับผม ไปเอาลองเอา Lamborghini มาดิ Lamborghini ครับผม อ๋อที่มันคล้ายๆกันจะสูสีกันหน่อยอ่ะ Lamborghini คันไหนดี เซโต้ คันนี้เล่นได้ไหมเนี่ย <laughs> ผมลืมรู้ด้วยว่าคันไหนเล่นได้หรือเล่นไม่ได้ นี่ เอเวนทาดอร์ครับผม750ม้าเท่ากันเป๊ะเลย ของเราก็750ม้าครับผม แต่แลมโบไม่ใช่รถ drag เนาะ แต่มันก็คือแลมโบอะรถมันดีอะ <laughs> เรียบร้อยครับผมคันนี้ไม่ได้ครับผมคันนี้ต้องเป็น DLC เนาะ ถ้าผมมาทำไมวะเนี่ย เวนทาดอร์คันนี้ไม่ได้ มันก็ต้องเป็น คันนี้เอ้ย500 500เออคันนี้ดีกว่า640ม้า จะสู้เราได้ไหมเนี่ย หาคันที่แดกถ้าจะเอาพวกนี้ไปลงคือมันต้องได้ ตั้งแล้วเนี่ย ตั้งรอบอะรอบเครื่องก่อน ต้องทดเกียร์ช่วงล่างอะไรอย่างนี้ งั้นก็เราก็ไปใส่เองครับผม ใส่ไว้ให้ AI ก่อน เฮ้ย rx7 ว่ะ <coughs> นี่มาลองกับ rx7 หน่อยครับผม เนี่ยมึงแข่ง2คันได้เหรอวะ ใช่เหรอวะ มันใช่เหรอเนี่ยแข่ง2คันได้ไม่ใช่มั้งจะเอาเลนไหนมาวิ่งวะ กดไปดิ <laughs> ผมว่าไม่ใช่นะเนี่ย มันจะแข่งกันยังไงวะ2เลน เอาจริงเหรอ <laughs> มันอาจจะเป็นการสลับไม่น่าได้ครับผมอย่างนี้ โอเคครับ รถที่จูนมาแล้วนั่นเอง เฮ้ยมึงจะได้ได้ไงไม่ใช่หรอ มันน่าจะเอามาเป็นแบบ <coughs> เอามาอะไรวะสลับกันอย่าง รอบแรกก็ rx7 รอบต่อไปก็ Lambo เออ rx7 นะ สีแดงสีเหมือนกันด้วย โอ้โหพ่อมึง มันใช่เหรอเนี่ย เฮ้ย มันใช่650ม้าจริงเหรอเนี่ย โอ้โห นี่ขนาดเสียง650ม้าเนี่ย แล้วดูยางมัน หือยาง โอ้ไล่เบา โอ้ โห ข้างในไม่มีเหี้ยอะไรแต่ข้างนอกก็โอ้โหไล่เบาชัดๆครับผมคันนี้ โอ้โห นี่ขนาดรถเราถือว่าแรงแล้วนะเนี่ย แล้วแม่งดูมันโอ้โห เดี๋ยวผมจะลองปรับแบบยางหนึบเลยครับผม ยางหนึบๆไปเลยเนาะ สู้ได้ไหมเนี่ย ไล่น้ำมันออกด้วย ใช้แม่ง5 ลิตรก็พอ <laughs> มารอบนี้รอบตัดสิน ว่าเราจะตามได้หรือเปล่า น่าตามได้มันรถโคตรแรง รถมันกินพื้นมากเลยมันตี เลยอ่ะ AI ชนะโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะผมแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าเกม Assetto บ๊ายบายครับ